สวัสดีครับ พบกับช่อง KruPeck Stories อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิม
ยืนดี
ทุ่งนาของเราเองนะครับ จะมาทำอะไรกินวันนี้ยังไม่บอกนะครับ มีหลายอย่างมากเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ตามชมเลยครับ ครับผม เห็น เห็นอยู่นี่ก็คงสิฮู้แล้วว่าเฮ็ดหยังกินกำลังฝานหมกฮุงอยู่ครับทำการฝานมะละกอ
ได้
นี่เขาสิตำได้หยังมาเนี่ยนี่ข้าวปุ้นเลยติดข้าวปุ้นครับผักนี่ผักหอมปียำอยู่ครับ ได้กุ้งมา กุ้งเกือบสด มันสมเขียวเป็นแซ่บพริกบักพริกบักพริกบักเพลวมะเขือ เตรียมมา
บ่เอาออกไปบ่ได้ดอก
อันนี้ออกไปก่อน
บ่เอา
ปลาร้าปลาร้าขาดบ่ได้ครับปลาร้าปลาร้าปรุงรสปลาร้าปรุงรสเราไม่บอกยี่ห้อแต่ว่าแซ่บพริกบักพริก
มามากินข้าว
เตรียมพร้อมแล้ว อ่ะ
กินข้าวไว้บ่ายโมงกว่าแล้วจน
มันเข้าบ่มีดวงน่ะ
เอาเลย
มันจะมาไป
เตรียมเนื้อนะครับล้างล้างล้างเสร็จแล้วเราก็จะมาหมัก
นี่ขอบคุณมากินหรอก
ถ้าได้บอกอยู่ว่าสิเฮ็ดหยัง
อืม
สิเฮ็ดหยัง
บอกหูเซอร์ไพรส์เอาเบิ่งเอาใส่แล้วกระเทียม กระเทียมดูใส่
ยาวยาพ่อไปเรียนเงี้ยเราอยู่นี่เลือดหน่อยๆเรียนไปแล้วมากันดึกโรงงานก็เสียจ่อยจ่อยไอ้แก้วน้ำเลย
เอามาแล้วนี่
หอยครับน้ำมันของซีอิ๊วขาว
บึงป่าบ่
ซอสหอยนางรม
ป่าน้ำ
น้ำตา
น้ำลายได้บัดนี้
ไปเลยบ่อยู่ตาไปยืน
ดา
อ่ะ
ใบ
นี่ยัง จิ้วดำ เพิ่มสีสันจักหน่อย
วันนึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สุขาว นัวนัว
ไปบ้าน
ถ้าตัดถ้วยเดี๋ยวนี้
เอายังบ่
ถ้าตัดถ้วยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
ว่าอย่างนั้น
ใส่
อืมไง
อะไรกินมันต่อ
พอแล้ว เกียร์
ใส่อยู่ดิ
จ้า
ผงนัว
โอ้ย ว่าที่ไรเนี่ย
ผงนัว คือบ่ออกละใบ
ส่วนพอดอก
เออร่างหลายชิ้นหัว เป็นแนวอ่ะ
ผงนัว
เออกินเลย
กำลังจะลงเตาแล้วนะคะมาอ่านโอ้สีสวยน่ากินมากเลย มามามา
มีก้อนมีก้อนนี่
อ่า
อ่า ทิ้งไปหมดเลย
เมนูที่สองครับเมนูที่สอง
แถมอีกสี่หาหน่วยเด้อบ่ผิด นี่ กระเทียม
บ่เทบ่เท
ดำ
มาอ่านมามา
มี
เนี่ยมาไปไก่
มะเขือ อืม
อ้าวกุ้งดูข้าวกุ้งเออ
ถั่วฝักยาวจ้า จ้า จ้า ต้ม อืมรวม
ของคนไทย น้ำตาลใส่บ่
ใช่จ้ะ ใส่ อืมอืมอืม อุ้ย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  เอา ปิดฝา จ้ะ มันเค็มมันนี่ปลาแดกนี่ มะละกอจ้า ตรงนี้
อย่าไปเล่นเนี่ย มันสิแตกของพ่อ มันสิผ้าหงายตึงมาพี่เลยเหรอ ฮะ ไปตักมาใส่ที่เหรอคุณ คุณไปตักในสาคุณมาใส่
ซ้ำนี่แหละ ดำปีเลย แต่สุกบ่สุกล่ะ
สุกอยู่ โอ้ยบอกมันใส่มันใส่
นี่คือดำปีปี
ตำแห้งไว้ได้เด้อ
ต่างมัน
พวง
นี่เลยคือใส่ ใส่ซ้ำนี่พ่อหรอ
อืม
มาพ่อมาพ่อ
ตักมาใส่ตักมาใส่ไม่ตักมาใส่
ซิมซิมซิม
เดี๋ยวพ่อพ่อไปเบิ่งปลาหน้า
อื้อหือ
พ่อพาไปเบิ่งปลาหน้าปลาหลาย
กันเลยเนาะ
ใส่นี่หอมเปรย์ จานไม่ดี
บ่ใส่ดอก
เดี๋ยวแต่ของ
อ่า
กุ้งจ้ากุ้งกุ้งกุ้งเห็นบ่เนี่ยครับไม่เห็นหรอเอ็ก มันเห็นบ่
เห็น
นี่มือ
เอากุ้งชุบลวก กินดิบ
มันจีกินดิบ ยั่วนี้หน่อย
มันยอมไปได้กุ้งไม่สิเด็ด เออ
บ่ลวกให้เรากินน้ำเลย
เอาของเมื่อวานเนาะ ว่าจะบอกของหลวยแล้ว
เมนูเด็ดพออยู่นี่
มานี่ มานี่ปุ๊บนี่เท ตุ่ม เดี๋ยว
นี่ครับพี่น้อง เสร็จแล้วแล้วครับ ใครใช่ไหม สเต็กอีสาน สเต็กรุ่นใหม่ จิ้มจิ้มบองปลาแดกครับเอ่อไก่ย่าง บางนี้บางนี้บางนี้วันนะ เอาจะมากินแล้วนะครับพี่น้องอันนี้ อหย่างวัน ปนกบครับปนกบมัตตบาน แม่เห็ดมัตตบานเนาะ อันนี้ออมออมไก่ครับออมออมไก่ แซ่บๆครับ มาพี่น้องมากินน้ำกัน
สดตำกุ้งสดให้วันนี้คำเลยนะ คำนี้คำใหญ่ๆ
ซีมก่อนเนาะครับ แหกมานแหกมานก่อน เออ ใส่ละตูกุ้ง อืม หลายแตกแล้ว อืม เยอะ มาพี่น้อง เขา ใส่เขาน้ำ ไก่
อันนำบ่
จำมองไปแบบ จับคนพี่น้อง อ่าจำเขาไม่ไง ครับ
น้องฝนลิ้นเหรอปอ ฝนลิ้น
บนลิ้นครับ บรรยากาศ ครับผมหลังจากที่เขากินแล้วแล้ว <laughs> วันนี้เขาก็จะไป ให้หัวอาหารปลากันนะ จะไป ดูปลาดูปลา น้ำเต็มสระอยู่เบื้องในพี่น้องเอ้ยมันสิมีบ่ล่ะเห็นบ่ล่ะปลาอยู่กะ ไปอยู่มาเบิ่งปลา เออมาไปมาไป เบิ่งในพี่น้องน้ำเต็มสระอยู่เบิ่ง เออ
เอาของก็ไปวานด้วยกันเนาะ เอานั่งเลยไปเลยแล้วเขาจะจับแขน เอานั่งลง วางลง
มันสิไปบนสะพานนี่
มาหา
ยืน เออนั่งไว้เออ มึงป่าพี่น้อง ปวดอ่ะ เออหยุ่มยามหยุ่มยามอยู่ป่า เอาหนึ่งตัวใจนี่ปวดอ่ะ ปวดอ่ะ โอ้ ยอดป่าทอง พี่น้อง ขนาดนั้น น้ำไหลเลยนี่ น้ำเต็มสาเลยได้รอบ สามปีสี่ปีไม่เคยเต็มสาปานนี้เทีย นี่ปีนี้แหละเต็มอ่ะ
ของอันจับมันน้ำมันสิวีโตของเรา
ตั้งแต่ปีไหนวะปีน้ำท่วมหมดเลย นี่ปีนี้ละน้ำไหลได้กิน ไปไปเบิ้งน้ำ
วานมันนี่เนี่ยนี่
โอ้ยยกพอแล้ว พอแล้วพอแล้วอีอะ เมื่อเขาฟังเหมือนตัวหยกมุ่งบานมาจังสิ เอาบ่ทันได้หยก
ปลาดุก
เดี๋ยวเราสิบ้านหนึ่งเบิ้ง
พอสิเทาๆนี่แหละพอได้ ปิ้งกินแซ่บๆ
มาเด้อผู้ใดอยากมากิน เยี่ยมมายามกัน อ่า พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว มึงพูดอะไรเห็นบ่มันตอดมันมาตอดกิน ได้เห็นบ่ นี่นี่นี่เห็นปากบ่นี่นี่นี่ตอดปั๊บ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 นี่ นี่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  เห็นบ่
ไหน ใหญ่ <coughs> ปลาปล่อยตะหึง
ฮะ
ปลาปล่อยตะหึง
วาง ไว้จะถึงปะวางลงน้ำหรือบ่
ก่อนน้ำสิมาเนาะ
เออก่อนน้ำขึ้นมา
อืมมันก็เลยบ่คันได้ใหญ่ปานใด ฮะ เออ อีหยัง
มา โอ บี เนี่ย อืม
จ้า
เรียกเก
เออ อีหลาเห็นหยัง
ปะ
ปลาใหญ่บ่
ใน
นาย
ใหญ่ซ้ำไหน <coughs> ใส่ปลาน่ะใส่ปลาใส่
สี่สี่
ไหน อยู่ไหนล่ะ
เต่า
เออ เอาไปเบิ่งปลาใหญ่อยู่พระธาตุบ่เฮาอะ ไปบ่
มา
บ่ <laughs> เข้าไป
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย